เด็กๆรู้นะเวลาเราตั้งคำถามกับเขาอะค่ะเขารู้ถึงพิษภัยของมันการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันทำให้เกิดโรคอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งว่าการที่เขาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันมีผลกระทบกับคนรอบข้างเขาด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ตระหนักถึงตรงนั้นจริงๆ เป็นกิจกรรมที่ร่วมกับสาธารณสุขอะค่ะเขาก็จะจัดกิจกรรมเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องรณรงค์เรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้ากับชุมชนในในโรงเรียนในเขตอะค่ะก็โรงเรียนก็จะจัดกลุ่มมาเด็กประมาณราวๆสามสิบคนเนี้ยเป็นเด็กม.ต้นที่เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้าจากการที่เห็นเพื่อนสูบก็สูบบ้างหรือรุ่นพี่มาเสนอให้ลองทดลองแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเค มันก็ก็ดีเนาะหมายถึงว่าก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ก็ลองแล้วก็เริ่มเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถบอกได้ว่าถามว่าชอบตรงไหนก็อาจจะจากกลิ่นของมันจากลักษณะด้วยตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเข้าจริงๆก็แอบตกใจนะเด็กๆรู้นะเวลาเราตั้งคำถามกับเขาอะค่ะเขารู้ถึงพิษภัยของมันการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันทำให้เกิดโรคอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งว่าการที่เขาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันมีผลกระทบกับคนรอบข้างเขาด้วยพอจากการคุยเขาตอบได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ตระหนักถึงตรงนั้นจริงๆคือมันอาจจะด้วยความที่พอมันไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนหรือว่ามันดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเขาอะค่ะ มันมีบริบทอย่างอื่นด้วยที่มันทำให้เขาอะค่ะสูบมันอาจจะไม่แค่ลำพังแต่เรื่องของเออเพื่อนสูบหรือว่าการที่มันมีอยู่ในสังคมแต่ว่ามันก็ในเรื่องของตัวตนเขาด้วยในความรู้สึกของเขาว่าเออจริงๆเขาต้องการเป็นการยอมรับในกลุ่มเพื่อนหรือว่าการเป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นแล้วก็เลือกที่จะสูบอะมันก็มีอะไรมากไปกว่าการที่เฉพาะตัวบุหรี่เอง แค่บุหรี่เราก็รู้กันอยู่เราก็รณรงค์กันมานานแล้วแม้กระทั่งข้างซองบุหรี่ว่าอันตรายของมันคืออะไรเนาะแต่การที่จะทำให้กฎหมายนี้มันถูกต้องมันเหมือนเลือกหรือตั้งใจที่จะมองด้านเดียวแต่จริงๆมันไม่ได้มองถึงอีกมุมเลยเนาะของเรื่องของสุขภาพมันอาจจะมองเรื่องของรายได้หรือการป้องกันอะไรบางอย่างซึ่งซึ่งมันต้องกลับไปถามว่าคุณป้องกันมันได้จริงเหรอแค่บุหรี่ธรรมดาสภาพสังคมเรายังขนาดนี้แล้วแล้วบุหรี่ไฟฟ้ามันก็ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกแล้วก็พิษภัยมันตอนนี้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่แบบระดับมีอายุที่จะพิจารณาเลือกด้วยได้ด้วยตัวเองแล้วนะมันกลายไปถึงเด็กเล็กๆอะค่ะถ้ามองให้ครบสามร้อยหกสิบองศาต้องตอบก่อนว่ามันดีจริงเหรอ